สวัสดีครับพวก Vape Talk by Jack นะครับ วันนี้มาแปลกนะ ดูดิ เอาอิฐมาทำไมนะครับ นี่ครับผม ตัวเจ้าปัญหาของผมครับ โฟกัสบอกว่า นี่เพื่อนเห็นป่ะ มันร้าวนะครับ เกิดจากความทะเลอะทะล่างผมเองนะครับ ที่ผมแบบ เนี่ย แล้วมันล้มอย่างเงี้ย ตึ้งอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆรู้เห็นป่ะ มันล้มตึ้งอย่างเงี้ย มันทำให้ตัวแก้วเนี้ยครับ มันไปกระแทกกับพื้นนะครับ ยิ่งถ้าจริงๆอะตอมตัวเนี้ยผมใช้มานานมากแล้วนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้มันมีตัวที่เป็นแก้วที่มันเป็นบับเบิ้ลอะครับ ที่มันโป่งด้านข้างอะอันนั้นแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าล้มแบบเดียวกันเลยนะครับผม เนาะ คราวนี้ก็มาถึงตัวนี้ละนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีแก้วสำรองมีขายนะ แต่ว่าผมคิดว่าผมทิ้งไว้ต่อไปมันก็แตกอยู่ดีนะครับเพื่อนๆ ก็เลยคิดว่ามาทำให้เพื่อนๆดูดีกว่า แล้วเรามาลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ กับการเขาเรียกไงนะ เยียวยานะครับ เยียวยา ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ผมจะพยายามจัดไฟนึงนะครับปึ๊บ เห็นไหมเอ่ยผมจะพยายามจัดไฟให้เพื่อนเห็นแล้วกันนะให้ดูใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะเห็นป่ะนะครับเพื่อนๆแหมเล็บยาวเลยเนาะ <laughs> นะครับอ่ะโอเค ผมว่าเราเปิดการกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าผมจะลองใช้ทอส2แบบนะ อย่างแรกเลยก็คือนะครับ เป็นทอสแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเอาไว้ทำอาหารนะครับ คือผมไปทำอาหารนั่นแหละ ทอสอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมมาให้เพื่อนดูแป๊บหนึ่งนะทอสอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นไฟฟู่คู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะได้ดีนะ แต่ผมว่าอันเนี้ย ผมว่าผมจะลองแบบลนแก้วให้มันเขาเรียกไงลนแก้วให้มันได้อุณหภูมิก่อนนะครับ อย่างนี้น่าจะเห็นป่าวะเห็นไหมครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะโอเค ลองใกล้อีกหน่อยดิ แต่ถ้าใกล้อีกหน่อยผมจะทำลำบากมากนะครับ เดี๋ยวนะ ผมน่าจะหาอะไรสักอย่าง ทำเป็น พื้นดำให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าไม่ต้องละ นะครับ เดี๋ยวผมลนก่อนนะครับ ได้ผลยังไงตอนท้ายคลิปพอมันเย็นแล้วเนี่ย ผมจะทำเป็นรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะ ผมว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อุ้ย จะรอบไหมวะเนี่ย โอเค มานะครับ เบื้องต้นอาจจะขอแบบว่า ลนให้อุณหภูมิแก้วโดยรวมมันนี่ก่อนนะครับ เสียงดังนิดนึงนะ อันนี้ผมลองวอร์มแก้วก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่าถ้าผมจ่อไปทีเดียวอ่ะ มันน่าจะแบบตรงนี้ร้อนตรงนี้เย็นอย่างเงี้ย มันน่าจะไม่ดีนะ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองล็อกด้วยนะ โอเค ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ย เหมือนเนื้อแก้วมันเริ่มมีการละลายนิดนึงนะครับเพื่อนๆ คือ ถ้าให้ผมลองคราวที่แล้วเป็นคลิปที่นานมากแล้วนะครับ ที่ผมเคยทำไปนะ เหมือนแบบว่าถ้าเราจ่อเนี่ยมันเหมือนแก้วมันร้าวนะครับ มันเหมือนว่ามันแคร็กเพิ่มนะ แต่ถ้าลนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะแบบว่าค่อยๆประสานนะ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อยๆประสานแล้วแหละ ไม่รู้เป็นไงนะ แต่ว่ารอยร้าวมันยังไม่หายนะครับเพื่อน อีกทีดีกว่านะครับ ผมเสียวไฟแช็กพังมากเลย แต่รอบนี้มันดูไม่ค่อยประสานกันนะครับ ไม่เลยว่ะ ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ แต่ ผมกลัวว่ามันเดี๋ยวมันจะแบบ แย่ไปกว่านี้นะ แต่ถ้าที่ผมดูรู้สึกว่ามันไม่ได้ประสานกันนะ แต่คราวที่แล้วผมทำอ่ะมันประสานกันดีมากเลยนะครับ อ่ะ อีกสักอันแล้วกันนะ สลับใช้นะครับ เดี๋ยวมันพังนะครับ โอเคครับผม เอาล่ะ ผม ขอจบการรีวิวเป็นแค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพอมันเย็นแล้วเนี่ย ผมจะถ่ายรูปให้เพื่อนดูแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงผมคงต้องซื้ออะตอมใหม่นะ <laughs> เพื่อนๆก็จะได้ดูอะตอมใหม่ผมบ้างนะ ดูรีวิวอันใหม่บ้างนะครับ ใช้แต่อะตอมเดิมนะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ